สวัสดีครับ ผมโน้ไถมือสองอะวันนี้พามาชม ISEKI TS 3110นะ TS 3110เครื่องยนต์31แรง3สูบ ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel พวงมาลัย power เป็นไงไปชมกันนะครับ คันนี้ครับ ISEKI TS 3110เครื่องยนต์31แรง3สูบ ขับเคลื่อน4ล้อพวงมาลัย power ขึ้นเลย พาชมครับ นี่ฮะ คันนี้เราใส่ท่อซิ่งให้ละ เดี๋ยวลองเลย รถสีค่อนข้างดีครับ สีดีสีสวย พาชมรอบๆคันยางหลังนี่เป็นยาง 12.4 24 ดอกพอใช้ 12.4 24 ฮะ หน้า ดันรอบ8-16
ตาตรงไหนลูกพี่
ใช่ไหม8-16 ใช่ สตาร์ทเหรอสตาร์ทไป นี่กุญแจ
แกไม่ได้เปิด
เผาหัวก่อน เราใส่ท่อซิ่งนะคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเผาหัวแป๊บนึง นะ คันนี้ราคาเบาๆฮะ ท่อซิ่งครับลั่นๆเดี๋ยวลองด้านหลังกันเลย ยกหาง วาง เอามือกดดาบลงด้วย ยก วาง ใส่ PTO รถคันนี้ไม่ได้ใช้ PTO นะรถไม่ได้ใช้ PTO อ่ะ1 2 3 4โอเค เดี๋ยวลองให้ดู ลองขี่คันนี้พวงมาลัย power นะไปเลย ลองขับดู เสียงลั่นๆ เกียร์ท้ายเงียบครับ เดี๋ยวรอรถกลับมาฮะท่านใดสนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะ เสียงยังรถไถฟอร์ด 89,000 บาทครับคันนี้ 89,000 บาทไม่แพงเลย 89,000 บาทเท่านั้น น่าใช้ครับคันนี้ ลองดู เมกอยู่นะเมกอยู่ ลืม พาดูเครื่องดีนะไม่มีอะไรระบาย ดูเครื่องดูน้ำกัน จะพาไปลองโฟวิน สีสวยฮะคันนี้ไป ดันต้นไม้ 89,000 บาทเท่านั้นฮะคันนี้ น่าใช้ครับตัวเปล่าครับคันนี้ โอ้เสียงดัง ดังจัด อ่ะลอง จะเป็นหลุมหมดแล้ว มาเรื่อยๆ ช้ากว่านี้ได้ไหม กลัวมงว่ะช้ากว่านี้หน่อยได้ไหม ช้ากว่านี้ได้ไหม โลตรงนั้นไง ช้าๆนั่นแหละ ลอง โอ้ เดี๋ยว ลองอีกทีดิ ลองอีกทีนึง ลองไหม โอ้ไหวทั้งต้นพอโฟวินใช้ได้ พอแล้ว น่ากลัวน่ากลัว แรงฮะคันนี้ ปลดโฟกัน ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงในที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะ 89,000 บาทครับ 89,000 บาทกับ ISEKI TS3110 นะ3สูบขับเคลื่อน4ล้อพวงมาลัย power น่าใช้ครับคันนี้ เสียงใหญ่เสียงโตเหมือนรถไถฟอร์ดเลย ขอดับเครื่องหน่อยดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ เนี่ยฝั่งนี้ ดึงอันนี้ ดึงนี่ดึงนี่ สตาร์ทใหม่ โอเคครับผม ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงในที่ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ 89,000 บาทฮะ 89,000 บาท สำหรับผมนุรถไถมือสองขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ